เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน หรือขุนภักดี สองหก ลงพื้นที่พบปะให้กำลังใจ ผู้นำหมู่บ้าน และพี่น้องประชาชน บ้านไทยสามัคคี หมู่ สิบเก้า ตำบลสแกซำ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกับให้แนวทางในการดำเนินชีวิตให้ปลอดภัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก อีกทั้งยังได้นำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน จากโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก มาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อนำไปเพาะปลูกและขยายผล นอกเหนือจากนี้ยังได้นำชุดอาร์มี่เดลิเวอรี่มาบริการตัดผมฟรี ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และผู้ป่วยติดเตียงภายในหมู่บ้าน พร้อมๆกับการผ่อนคลายด้วยเสียงเพลง จากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก อีกด้วย
ใจกับอายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกอีสานน้องสิขอเลี้ยงต่อ